ตกจริงๆครับไม่ใช่ตกเล่นๆ15 นาทีผ่านไปแล้ว ตอนนี้ลมสงบแล้วเมื่อสักครู่ลมอย่างแรงเลยไม่กล้าถ่ายวิดีโอ นี่ครับ อึ่งออกแน่คืนนี้ หาจับแถวบ้านเนี่ยล้ออยู่แถวบ้านนี่แหละ วันนี้หนักจริงครับหนักจริง ปลาลองซะแล้ว ตกแบบนี้ชื่นใจเลย มะเขือ กำลังออกดอกเลย โอ้ น้ำเต็ม หลุมกล้วยเลย กล้วยหักมุก โอ้ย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  เดี๋ยวจะมาวัดคืนสิครับ หมดแล้วบ้างถั่วฝักยาวหลักถั่วฝักยาวล้มหมดแล้วมั้งนี่ ตายแล้ว ใครยังไม่ทันขึ้นเลยฝนตก2 หา 3 หาแล้วดินพังลงหมดแล้วมั้ง <laughs> โอ้ยไร่ตรงนี้ก็ไม่มาลงมันนะพี่ ฝนก็ตกหลายรอบแล้วเขาก็ไม่มีพันมันมาลงสักที ดูดิ โอ้ ถ้าเป็นชั่วโมงนี่น้ำดูไม่จืดเลยนะเนี่ย เมื่อ2 วันไม่ตกดูดน้ำจากบ่อนี้ไปใส่นานู่นนะเอ้ย ตาย ก็ดูดน้ำอัดน้ำเต็มนาฝนตกเสย <laughs> เอาว่ากันไป ตอนนี้ฝนตกไผ่หวานก็ออกหน่อใหญ่เลยทีเนี้ย กินไม่ทันเลยหน่อไผ่หวานทีนี้ มีกี่หลุมเนี่ย มีอยู่5 หลุมเนี่ยกินให้ทันเถอะเนี่ย หน่อไผ่หวานเนี่ย โอ้ย เจอลมเข้าไปยอดหักไปแล้ว ตามเวร ตามมีตามเกิด เบาแล้วล่ะเบาแล้วแต่ฟ้ายังขาวอยู่ พอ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 มันไม่ต้องการน้ำเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย